ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปฮะผมไม่อยากเอายกประเด็นนี้ขึ้นมาแต่มันก็ต้องยกขึ้นมาครับเพราะอยากให้ฟุตบอลไทยต้องพัฒนากันต่อครับโดยที่ขนาดฟุตบอลไทยลีก 2021 เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินกันทุกสัปดาห์นอกจากทีมงานฟุตบอลสยามรายวันจะจัดผู้ตัดสินยอดเยี่ยมเลยครับสัปดาห์นี้ทางด้านท่านกระแสไม่ไหวครับต้องผ่าปากจัดโผผู้ตัดสินยอดเยี่ยมในศึกไทยลีก 2021 นัดที่ 10 เรียกได้ว่าทำหน้าที่ได้แบบผิดฟอร์มจริงๆเลยฮะโดยชื่อนัดผู้ตัดสินยอดแย่อันดับที่ 1 ในไทยลีก 2021 นัดที่ 10 ก็คือทางด้านศรายุทธ จกัรเงินที่ลงทำหน้าที่เป่าเกมการท่าเรือ FC แพ้ชลบุรี FC 1-2 ที่เพชรสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างมากกับจังหวะที่ไม่เด็ดขาดทั้งจังหวะที่ทางด้านธนบูลเกษารัตน์ได้รับการท่าเรือ FC พุ่งสกัดทางด้านเดนิสบูริโลกองหน้าของทางด้านชลบุรี FC ครับโดยจังหวะนี้แฟนบอลชลบุรีมองว่าน่าจะเป็นใบแดงด้วยซ้ำอีกทั้งครับจังหวะที่ทางด้านเกือกฤทธิ์ทวีการฮัดกับทางด้านซิโกโซเลสนอกเกมก็มีแค่การเช็ค VAR แต่ก็ไม่ได้ให้ใบเหลืองทั้งคู่หรือบางทีอาจจะเข้าเคสของทางด้านใบแดงด้วยซ้ำเลยฮะในทั้งนี้ครับส่วนผู้ตัดสินยอดแย่อันดับที่ 2 ก็คือทางด้านศิวกร ภูอุดมเชิ้ตดำฟีฟ่าอีลิทเบอร์ 1 ของทางด้านเมืองไทยที่ทำหน้าที่เกมคู่ใหญ่อย่างทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปได้2-0 ที่สนามช้างอารีนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งผู้ตัดสินท่านนี้ครับทางด้านโซเชียลลงข่าวว่าเตรียมที่จะมาตัดสินเกมคู่บิ๊กแมตช์ดังกล่าวแบบล่วงหน้าหลายวันข่าวหลุดจากวงในทั้งที่เอาเข้าจริงแต่ละสนามแทบจะไม่มีการประกาศล่วงหน้าเลยครับว่าใครจะไปทำหน้าที่ในแมตช์ไหนอีกทั้งครับในเกม 90 นาทีก็มีจังหวะที่แฟนฟุตบอลดูได้ก็ได้เห็นได้ชัดเจนครับว่าการทำหน้าที่อาจจะเป็นสะดุดฟอร์มไปบ้างถึงขนาดที่โค้ชบริวยูโรปกี้กุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดที่โดนใบเหลืองยังต้องขอพูดตรงๆครับว่าทางด้านเป่าโค้ชควรจะทำหน้าที่ดีกว่านี้เพื่อให้ไทยลีกได้พัฒนากันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านผู้จัดการทีมช้างศึกU23ยืนยันจะพยายามดึงทางด้านจู๊ดเบลล์ดาวรุ่งเชลซีมาร่วมทีมให้ได้เพื่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชียU23 รอบสุดท้ายเลยฮะโดยชื่อนัดนวลปรำรับซ้ำผู้จัดการทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเชื่อมั่นไทยสู้ได้ทุกทีมหากตั้งใจจริงพร้อมยืนยันจะดึงทางด้านจู๊ดสุนทรัพย์เบลดาวยิงลูกครึ่งไทยอังกฤษจากทางด้านเชลซีมาร่วมทีมบนการลุยศึกทางด้านชิงแชมป์เอเชียU23 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานให้ได้เลยฮะ โดยที่ขนาดช้างศึกU23 ครับได้ลูกครึ่งหน้าใหม่อย่างทางด้านโจนาธานเข็มดีและทางด้านโอเว่นชารีผนึกกำลังกับทางด้านเบนจามินเดวิดและทางด้านธนวัฒน์สุจิตถาวรในทัวร์นาเมนต์นี้มาแล้วครับแต่ผลงานไม่ดีนักเมื่อทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านมาเลเซีย0-0ในเกมสุดท้ายทำให้ต้องรอลุ้นผลคู่ระหว่างทางด้านสปป.ลาวกับมองโกเลียในการคว้าตำแหน่งอันดับ2ที่ดีที่สุดจาก10กลุ่มซึ่งปรากฏว่าลาวพลิกแซงชนะเอาทางด้านเจ้าภาพได้สำเร็จแหละฮะโดยที่ขณะทั้งนี้ครับทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับได้ออกมายอมรับครับว่าทุกคนครับคิดว่าน่าจะแก้ปัญหากันแล้วครับเรื่องของตารางการแข่งขันต่างๆที่ทับซ้อนกันอย่างที่บอกไว้ตอนเข้ามารับตำแหน่งคือการเล่นต้องเล่นให้ชนะดังนั้นกลับไปคงต้องคุยกันทำอย่างไรให้ทีมมีเวลาเก็บตัวมากกว่านี้และได้ผู้เล่นที่เป็นตัวหลักๆในไทยลีกด้วยซึ่งเข้าใจสโมสรแต่ก็ต้องเข้าใจทีมชาติเช่นกันจะพยายามทำให้เกิดสถานการณ์วินวินทุกฝ่ายอย่างที่เห็นว่าลาวกับมาเลเซียมีเวลาเก็บตัวมากกว่าแต่ก็จะไม่โทษใครเราต้องลุยต่อไปข้างหน้าเลยฮะและทั้งนี้ครับเราได้เห็นบรรยากาศอุปสรรคอะไรที่ต้องก้าวต่อไปทำให้เกิดสถานการณ์วินวินทุกฝ่ายยังคงเชื่อว่าถ้าจะพัฒนาทีมชาติเราสามารถสู้กับทีมชาติอื่นๆในอาเซียนได้เราต้องตั้งใจเพราะเราเคยเป็นที่หนึ่งแต่จะไม่ประมาทใครเราทุกทีมอย่างเป็นหนึ่งเช่นกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านบิ๊กบอลศักดิ์สิทธิ์สิงห์ตุทองผู้จัดการทีมของทางด้านชลบุรี FC ได้ออกมายอมรับหลังเกมที่บุกชนะการท่าเรือ FC 2-1 ในศึกลิเวอร์ลีก 2021 นัดที่ 10 เมื่อคืนที่ผ่านมาณสนามเพชรสเตเดียมได้เป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีเลยครับโดยที่นัดเกมนี้ทีมเจ้าบ้านอย่างทางด้านการท่าเรือ FC ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน1-0จากทางด้านดาบิดโลเชล่าในนาทีที่ 27 ก่อนที่ทีมเยือนฉลามชลมายิงรัว2เม็ดแซงชนะไปได้จากทางด้านจูเนียร์เอสตอร์ในนาทีที่ 48 และทางด้านบุรชิตคณิตศรีบำเพ็ญในนาทีที่ 90+4 ทำให้ชลบุรีเก็บเพิ่มเป็น 15 คะแนนจาก 10 นัดขึ้นมารั้งอันดับที่ 5 ของตารางล่าสุดเลยครับโดยชื่อหนักทางด้านบิ๊กบอลผู้จัดการทีมของทางด้านฉลามชลได้ออกมายอมรับว่าก่อนอื่นต้องยกเครดิตให้กับนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนผมได้บอกกับนักเตะและสตาฟโค้ชในทีมมีแค่2อย่างที่เราต้องเอาแต้มออกจากสนามแห่งนี้ได้ก็คือทางด้าน1เรื่องหัวจิตหัวใจของทุกคนถ้าทุกคนมีหัวใจรักสโมสรอย่างที่2คือการวิธีการฝึกซ้อมที่เรานำมาใช้ในการแข่งขันในเกมนี้ถ้าทุกคนมี2อย่างนี้ยังไงก็มีแต้มกลับไปอย่างชลบุรีแน่นอนและทั้งนี้จริงๆมันก็เกินคาดครับเพราะทางการท่าเรือ FC เขาก็มีคุณภาพทั้งผู้เล่นไทยและต่างชาติที่เหนือกว่าชลบุรีซึ่งเราหวังจะได้แค่1แต้มแต่เรากลับมาได้ถึง3แต้มก็อย่างที่บอกยกเครดิตให้กับนักเตะและสตาฟโค้ชทุกคนในเกมหน้าครับที่ต้องไปเจอกับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ทีมไม้เบื่อไม้เมาของทางด้านชลบุรีก็อย่างที่บอกไปว่า6ปีเราไม่เคยบุกมาชนะที่แพทสเตเดียมได้เลยซึ่งสมุทรปราการก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะมีเวลาอาถรรพ์เวลาไปเจอเขาที่ใดก็จะไม่ค่อยชนะก็เหมือนเดิมครับคือมีใจกับวิธีการเล่นที่จะไปเอา3แต้มกับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ให้เหมือนกับการท่าเรือ FC ให้ได้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปมาที่ประเด็นทีมชาติไทยกันหน่อยกับกุนซือช้างศึกชุดใหญ่ยินดีกับทีมU23ที่เข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียพร้อมเผยชื่อ6นักเตะที่สามารถดันขึ้นมาต่อยอดได้เลยครับโดยที่ขนาดมาโน่ โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ยินดีกับช้างศึกU23 หลังผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในชิงแชมป์เอเชีย 2022 ได้สำเร็จในฐานะอันดับ 2 ดีที่สุด 4 ทีมจาก 10 กลุ่มเลยครับโดยที่ขนาดช้างศึกU23 เผชิญกับข้อจำกัดหลายอย่างในรายการนี้ทั้งเวลาการซ้อมก่อนแข่งเพียงแค่สัปดาห์เดียวและไม่สามารถเรียกนักเตะชุดที่ดีที่สุดมาติดทีมได้หลังโปรแกรมลีกก็ยังแข่งขันกันอยู่ก่อนที่ล่าสุดจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปเล่นที่อุซเบกิสถานได้อย่างหวุดหวิดเลยครับโดยชื่อนาดมาโน่ โพกิ้งกุนซือช้างศึกชุดใหญ่ได้ออกมายอมรับว่าครับว่าขอแสดงความยินดีด้วยภารกิจสำเร็จแล้วพวกเราได้ไปลุยที่ทางด้านอุซเบกิสถานยังมีจุดที่ต้องพัฒนานั่นก็คือเรื่องแน่นอนแต่มองในแง่บวกกันเถอะเราไม่ได้มีนักเตะทุกคนที่พร้อมใช้งานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกและทั้งนี้เราเสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นเราไม่ได้แพ้เลยสักเกมและเราสามารถต่อยอดจากผู้เล่นอย่างทางด้านจตุรพัฒน์สัจธรรมอนุศักดิ์ใจเพชรธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรจนทานเข็มดีจักริดพระพลและทางด้านกรวิทยาสานี่แค่นักเตะบางคนที่ยกมาดื่มด่ำกับช่วงเวลานี้กลับบ้านเราและทำงานหนักต่อไปเพื่ออนาคตและทั้งนี้ครับทางด้านมาโน่ โพกิ้งครับเพิ่งถูกทางด้านนวลพรำร่ำซ้ำผู้จัดการทีมเลือกเข้ามาเป็นกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่แทนที่ทางด้านอากิระนิชิโนะโดยมีเป้าหมายสำคัญคือการพาทีมทวงแชมป์ซูซูกิคัพ 2020 ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมถึง 1 มกราคมนี้แหละครับโดยชื่อหน้าทีมชาติไทยU23 ครับก็จะมีโปรแกรมลุยศึกทางด้านชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนปีหน้าเลยนู่นเองครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ